แล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเปิดสายพูดคุยกับอาจารย์รันนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเหมือนเดิมนะคะมีคำถามใดๆเนี่ยสามารถพิมพ์เอาไว้ได้ในเพจ
ครับ อืม
Facebook นะคะแล้วก็ใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆไล่อ่านไปแล้วให้อาจารย์รันเนี่ยตอบแบบสดๆเลยนะมีคำถามมาแล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วนะอาจารย์นะ
ครับ ครับผม
ตั้งแต่คุณพี่สาธิตเลยสวัสดีอาจารย์นะคะพี่นนท์ไทยสวัสดีอ่ะสายแรกเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
เอ่อเหรียญพระธาตุปีสองพันห้าร้อยยี่สิบครับ ตกเหรียญเท่าไหร่ครับ
อ่าเหรียญเหรียญ
เหรียญทองแดงครับ
เหรียญอะไรนะครับอีกรอบครับ
เหรียญพระธาตุพนมอะครับ
อ๋อพระธาตุพนมปีอะไรนะ
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบอะครับ เหรียญเป็นเหรียญทองแดงอะครับ
ยี่สิบยี่ ยี่สิบผมว่าอยู่หลักพันต้นๆนะครับ
แต่ถ้าถ้าปีหนึ่งแปดนะครับ
หนึ่งแปดผมว่ามันน่ามันน่าจะแตะแตะหมื่นนะแล้วแต่บล็อกนะถ้าเป็นบล็อกนิยมอ่ะอ่าบล็อกนิยมน่าจะถึงนะถ้าผิวสวยๆหน่อยอ่ะ
ใช้แปดหมื่น ครับครับ
อืม
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณครับนี่นึกออกพอดีเลยมีอยู่ประมาณเกือบร้อยเหรียญน่ะ
ยังไงฮะ อะไร
เหรียญปีหนึ่งแปดพระธาตุพนม
อ๋อแล้วว่าถ้าตอนนี้จริงๆราคาเท่าไหร่นะ
น่าจะแตะแตะหมื่นนะซื้อไว้ตั้งแต่พันสองพันสามพันสี่พันห้าพันซื้อมาเรื่อยๆอ่ะ
โอ้โห หืมอาจารย์
อืม
พิมพ์ยาวมาก
อะไรเนี่ย
พิมพ์ยาวดีจัง
ตายิ่งยาวๆอยู่เดี๋ยวอ่านให้ตาผมยาวอ่าผมผมมองเห็นชัดเลยนะครับ
เอาเลยเอาเลยอ่ะลุยอาจารย์
อ่าเหรียญเนื้อนวะแต่ละยุคต่างกันไหมครับ ต่าง
อืม
ต่างกันที่โรงงานด้วย
ค่ะ
ส่วนผสมเนี่ยจะอธิบายให้เนื้อนวะแต่ละยุคเนี่ยจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นยุคเก่ายกตัวอย่างอย่างเช่นนวะของวัดสุทัศน์ เขาก็จะเป็นนวะกลับดำ
ค่ะ
อ่าอันนั้นส่วนผสม
ค่ะอาจารย์
เขา แบบ
อืม
เป็นโลหะทั้งเก้าอ่ะ
ค่ะอาจารย์
โลหะเก้าอย่างที่เอามารวมรวมรวมกันแล้วหลอมอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็เป็นนวะของเขาเต็มสูบนะครับนวะเต็มสูบเนี่ยมันจะออกเป็นแบบแดงแต่กลับดำ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า ออกเป็นเนื้อแดงนี่แหละแต่ว่าเวลาผ่านการเวลาหรือโดนลมโดนอะไรอย่างเงี้ยมันจะคล้ำมันจะดำ
ตามอุณหภูมิเหรอคะ
ใช่แต่ถ้าเป็นนวะโรงงานเนี่ย บางโรงงานออกอมเขียว ยกตัวอย่าง อมเขียวแบบหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าอย่างหลวงปู่ทิมก็จะออกเขียวๆหน่อยแต่ถ้าเป็นนวะของหลวงพ่อคูณเนี่ยก็มีอมเขียวนะแต่ถ้าไม่ได้ใช้เลยเนี่ยชมพูแป๋นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะ ชมพูแป๋นเลยนะครับนวะแต่ละโรงงานจะไม่เหมือนกันแต่ละยุคก็จะไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวคำถามนี้ค้างไว้ก่อนมีหนึ่งสายนะครับ
อ่า ค้างไว้ก่อน นะคะอ้าวขอสายต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับครับผม
ครับ เอ่ออยากถามหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อสดจะเป็นล็อกเก็ตทางหลังวิญญาณอรหังราคามีไหม
ไม่มีครับไม่มีล็อกเก็ตล็อกเก็ตหลวงพ่อสดเนี่ยจะเล่นเฉพาะ ที่ทำบางคนเขาบอกว่าทำที่ญี่ปุ่นนะ
อืม
นะเป็นล็อกเก็ตคล้ายๆของนางนางเลิ้งอาร์ตอะประมาณนั้นอ่ะก็จะเป็นรูปขาวดำ
ค่ะอาจารย์
ด้านหลังมีเข็มกัด
อ๋อ
นะแต่ถ้าวิธีการดูเนี่ยอย่างนั้นอันนึงเป็นแสนนะครับแต่ถ้ามีหลังนอกเหนือจากนี้เนี่ยไม่เล่นเลย
อ๋อ
แล้วก็หลวงพ่อแดงหลังไอ้คุกเข่าอ่ะเล่นราคาเท่าไหร่
พ่อแดงคุกเข่าใช่ไหมรุ่นสุดท้ายพ่อแดงคุกเข่าผมว่าน่าจะอยู่ สามพัน บวกลบนะ พันถึงสามพันน่ะ
แล้วพอทวดเหรียญได้ว่าอยู่เย็นเป็นสุขมีถุงเงินนะครับ
พ่อทวดอะไรนะครับ
ข้างหลังมีถุงเงินเขียนว่ารวยแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข
อ๋ออันนั้นเป็นรุ่นหลังครับยังไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ครับ
อืม
พอเนี่ยพอสุขอันนี้ไม่เล่นนะ
อะอะไรครับ
แล้วก็ศาลเจ้าที่ชลบุรีก็เล่นมา ใช้จื่อ
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าอะไรอ่ะที่ธนบุรี
เหรียญ เป็นอะไรใช้จื่ออะไรนะที่มันชลบุรี เป็นรูปเหรียญรูปรูปเหรียญเลยฮะ
คุณอาต้องระบุให้ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรไต่ฮ่องกง
อืม
หรือ
แล้วคงจะเป็นไปซื้ออะไรอยู่เนี่ยตอนนั้นนะ
อืมไต่ซื้อ
จานจานซื้ออะไรนะจำไม่ค่อยได้
แหมต้องส่งรูปมาดูครับ
ค่ะ
อันนี้คำถามค่อนข้างกว้างไปนิดนึง
อา
นะ
แคบมานิดหนึ่ง
แล้วพวกเหรียญเนี่ยอาจารย์ซื้อมาเหรียญเปลือยเหรียญอะไรต่ออะไรนะ
ซื้อครับซื้อเปลือยรอห้าใช่ไหม
ครับรอห้าครับ
ซื้อครับอยากได้
แล้วว่าอย่างอื่นมีเอามาอย่างอื่นเหรียญเหรียญต่างๆ
ก็ก็ถ้าแท้ก็เช่าอะครับ ห่อก็ได้เปลือยก็ได้ ในในบรรดากระบวนรอห้าเนี่ยผมจะชอบเหรียญเปลือยมากที่สุดผมว่าเป็นเหรียญที่สวย
พวก เหรียญแบบมีราชรถข้างหลังซื้อไหม
ก็ซื้อครับซื้อ
พระสยามเดชราช
ลอง อ่าลองเอามาดูครับ
แต่ว่าละหัวไม่ตรงกันนะราคาจะ เท่าไหร่ละประมาณ
หัวไม่ตรงกัน
อยาก อยู่หลักพันได้ไหม
มันมันต้องดูสภาพอะถ้าช้ำ
ก็สภาพเก่าๆเหมือนกันหมดอะดูที่ไหนไหนก็เหมือนกัน
ๆผมก็อย่าให้อย่าให้มันสึกครับพอได้ราคาอยู่
สภาพนี้แหละ ก็สึกนิดๆหน่อยๆงั้นนะ
อ่าอย่างนั้นอ่ะลองเอามาดูได้ครับ
ครับ ว่างนี่ฝนมันตกอยู่ถ้าไม่ตกพรุ่งนี้อาจจะไป
ได้ครับได้ช่วงนี้ผมว่างไม่ได้ไปไหนยกเว้นเสาร์เสาร์อาทิตย์นี้ไปหัวหิน
ค่ะ
งานประกวดพระที่หัวหินนะครับพบเจอกันได้
คือฝนมันตกอยู่ก็เลยยังไม่ได้บักนี่ตั้งใจจะไปวัน
พรุ่งนี้ก็ได้ครับพรุ่งนี้อุตุเขาแม่นช่วงนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่มีฝน
ค่ะ พรุ่งนี้จะไม่มีฝนนะคะ
ถ้าไม่มีอาจจะไปนะ
ค่ะ
ครับผมครับผมไม่มีแน่นอนอ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ตอบต่อเนื่องไหมคะ
อืม
ยังขาดอยู่ไหม
ต่อเนื่องครับ
ค่ะ
เหรียญเนื้อนวะ หลักหลายพัน มีหลวงพ่ออะไรบ้างครับ
อืม
นวะหลักหลายพันเหรอ
หลากหลายพัน
มันก็มีเยอะนะหลวงพ่อคูณบางรุ่น หลวงพ่อคูณบางรุ่นก็ยังยังหลายๆพันอยู่
อา
นะครับแต่ถ้าเป็นพวกปู่ทิมนี่ไม่ได้นะ
อืม
อ่าเป็นพวกวังสับปะรดนี่ก็ได้เป็นบางรุ่น นะครับ ต้องเลือกเอาต้องเลือกเอานะครับมีหลวงพ่ออะไรบ้างหลวงพ่อสุดก็ยังยังยังไม่มีหลักพันหลวงพ่อสุดเป็นหมื่นหมดนะครับถ้าเป็นนวะ แล้วพระเครื่องหลวงพ่อดังๆ
อืม
อะไรเนี่ยหอหีบจุดบุญ
อ่า
ปลุกเสกนอกวัด ทำไมราคาไม่แรงเหมือนที่วัดสร้างในเมื่อหลวงพ่อปลุกเสกเหมือนกันอ๋อ คืออย่างนี้
เออ
ถ้าท่านไปเสกวัดอื่นเนี่ยออกนอกวัดอย่างเงี้ยค่านิยมเขาจะด้อยกว่าทั้งๆที่หลังหลวงพ่อองค์เดียวกันเนื่องจากว่าออกไม่ตรงวัดนั่นเอง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะเหมือนวัดอื่นเขามาขอความอนุเคราะห์ขอความเมตตาแบบช่วยหลวงพ่อช่วยอุปถัมภ์วัดหน่อยขอสร้างสักรุ่นหนึ่งจะเอาปัจจัยมาบูรณะนู่นบูรณะนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ค่านิยมเนี่ยจะไม่เหมือนพระที่ออกตรงวัด
อืม อ่า ค่ะ อ่าอ่า อ่า โอเค
เนื่องจากว่าการจัดพิธีการจัดอะไรเนี่ยเขาเขาน่าจะอลังการยิ่งใหญ่กว่าเต็มสูบครบเครื่องมากกว่า
แบบนั้นนั่นเอง นะคะ อ่ะ นะคะอ่ะ
ครับอืม
ขอสายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมอยากทราบว่ากิ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนราคาเท่าไหร่ครับ
กริ่งจักรพรรดิกริ่งจักรพรรดิมีทองไหมข้างหน้า
ไม่ไม่ทราบเห็นว่าเขาเขียนว่าเป็นกิ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนนะครับ
อ่าเก๊เยอะนะครับถ้าแท้เนี่ยสี่ห้าหมื่นผมซื้อนะครับ
ครับเดี๋ยวผมว่างผมจะ ถ่ายรูปส่งไปมิเน็ตกันครับ
ครับ ได้ครับได้ครับเก๊ไม่เหมือนเลยกิ่งจักรพรรดิเนี่ยเก๊
ครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะอ่ะมีคำถามนะคะในเพจนะคะบอกว่ากริ่งเจ้าคุณนอราคาเท่าไหร่อาจารย์
อืม สามสี่พัน
นะคะอ่ะแล้วเขาบอกว่าขอความรู้เหรียญหลวงพ่อจงหน้าหนุ่มปีสองสี่แปดเจ็ดดูยังไง
ครับ เอาอย่างนี้เอาพื้นฐานไปก่อนง่ายๆนะครับเหรียญเสมาเล็กใช่ไหมอ่า
ค่ะ ค่ะ
หน้าหนุ่มเสมาเล็กเนี่ย ถ้าพื้นเหรียญเนี่ย ไม่มีเสี้ยนนะเสี้ยนก็จะเป็นสายฝนเล็กๆเลยถ้าไม่มีวางเลย
อืม
อ่าเขาจะมีเสี้ยนอยู่ที่พื้นนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะสายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เชิญค่ะ
ครับผม
อ่าอยากทราบผมอ่าผมมีรูปหล่อ รูปเหมือนหลวงสุขวัดโพไซทองรุ่นแรกครับสภาพสวย เนื้อทองผสมครับ
หลักแสนครับหลักแสน
อะไรนะครับ
หลักแสน
หลักแสนครับคุณอาครับ
ครับหลักแสนนะครับขอบคุณมากว่าด้านด้านก้นเนี่ยจะมีทองแดงเป็นหลอดทองแดงอุดแล้วมีผงอุดอยู่นะฮะ
ใช่ครับใช่
มันมีมันมีขี้บ้าแบบสภาพสวยฮะสภาพสวย
อะไรนะครับ
สภาพสวยครับ
แสนถึงสองแสนผมซื้อครับ
<laughs> ขอบคุณครับคือ
ครับผม
ค่ะ
เพิ่งได้มามีองค์เดียว <laughs> เด็ด
ขุนแผน ค่ะ
อะไรนะครับ
ขอบคุณอยากทราบนะอยากทราบว่ามันมันหาหารุ่นแรกยากมากเลยส่วนมากจะเป็นวัดชิโนรสส่วนใหญ่ครับ
อ๋อชิโนรสมันออกหนึ่งสองเนี่ยชิโนรส
ใช่ครับแต่นี้รุ่นแรกมันหายากผมเพิ่งจะได้มาเนี่ยฮะ
ครับชิโนรสตอนนี้ถ้าเป็นพวกตะกั่วพวกอะไรพวกนี้นะชิโนรสน่าจะเหลือประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่น
ค่ะ
ครับ
โอเค
แต่แต่รุ่นสองก็ที่ออกที่วัดก็มีนะครับไม่เห็นดูแต่ว่าจะเล็กกว่าจะว่า
ครับใช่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 ออกไซส์
จะรุ่นล่างจะเล็กกว่าครับ
ครับไซส์ไซส์เล็กกว่านิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่รุ่นแรกนี้จะเข้มข้นมากเลย
ใช่ใช่เข้มข้นกว่า
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ
อ่า ครับแล้วก็มีรุ่นสุดท้ายหนึ่งห้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ขุนแผนพลายกุมารเนื้อชินสองหน้า หูยาลพบุรี ขุนแผนรูปไข่ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
อันนี้ถามมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อ่า
ขุนแผนพลายกุมารเนื้อชินสองหน้าบอกว่าเก๊ไง
<chuckles> อ่า
นะ
คุณดีเลย
แล้วก็หูยานลพบุรี
อ่า
หลักแสนนะครับสวยๆถึงแสนเศษแล้วแต่พิมพ์
ค่ะ อ่า ค่ะ
รูปไข่เนี่ยสี่ห้าหมื่น
อ่า
รูปไข่ของวัดพระรูปนะนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณธีรยุทธ์ถามมาว่าพระชินราชอินโดจีนมีเนื้ออะไรบ้าง มีสีผิวออกดำๆเนี่ยมีหรือเปล่า
มันแล้วแต่การเก็บนะครับชินราชอินโดจีนนะครับถ้าเป็นเหรียญเนี่ยก็จะมีเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงแต่ถ้าเป็นรูปหล่อมีเนื้อเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีเนื้อเดียวนั่นก็คือโลหะผสมวัดวันนะเนี่ยออกเขียวอมเหลืองนะครับเขียวอมเหลืองก็คือผ้าหล่อโบราณนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับสีเขาจะเหมือนพวกหลวงพ่อเงิน
อ่า
เหมือนพวกรูปหล่อหลวงพ่อเงินจอบเล็กจอบใหญ่
ค่ะ อาจารย์
อย่างเงี้ยสีเดียวกันนะครับเขียวอมเหลืองออกวันนะนั้นเลยนะครับแล้วก็ส่วนที่ผิวบอกว่ามีดำ
อ่า อ่าโอเค ค่ะ อ่า มีดำมีไหมอะไรเนี่ย
อาจจะการเก็บไม่ดีนะครับเก็บไม่ดีอาจจะขึ้นสนิมหรือบางทีวางไว้ตะกันตะเกินมันติดมันก็จะดำได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่าพระสมเด็จเนื้อผงพ่อคล้ายวัดสวนขันเสาห้านะ
อืม
ปีสองห้าศูนย์เก้าหลังหมึกแดงวัดอรุณ
หลัง เอ่ออันนี้ไม่แพงนะครับพระอยู่พันต้นๆเอง
ค่ะ
นะครับแต่น่าใช้นะครับออกวัดอรุณ
ค่ะ พระผงใบลานรูป
รูปเหมือน
รูป อ่า รูปเหมือนพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้า
อืม หงใบลานรูปเหมือนปีหนึ่งห้าไม่แพงนะครับพวกนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อ่าเวลาเหลือนิดเดียวนะคะ
อยู่หลักพันกลางๆนะครับ
เหรียญกลมพ่อปานคลองด่านเล่นหากันเท่าไหร่คะ
พันต้นๆนะครับไม่ทันนะครับไม่ทันอืม
พันต้นต้น ค่ะอ่ะ สายต่อไปขอเป็นสายสุดท้ายเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
พญาครุฑหลวงพ่อแม้นเขียนว่าลุงเลียงเนี่ยวัดหน้าต่างนอกมีราคาไหม
ผมว่าน่าจะเล่นในกลุ่มนะเพราะแม้นหน้าต่างนอกเนี่ยอืม
พญาครุฑเขียนว่าลุงเลียงเนี่ย
ผมว่าเขาเล่นกันนะในกลุ่มลูกศิษย์อะผมไม่ได้ตามราคานานแล้วหลวงพ่อแม้นเนี่ยเออนึกนึกถึงนึกถึงท่านพอดีว่าจะไปกราบท่านนะครับช่วงนี้ท่านไปไหนไม่ค่อยไหวแล้ว
เออ เออ
อ๋อ
อายุเยอะ
ค่ะ
แล้วมีเหรียญอีกองค์นึงมีมีพระสามรูปองค์นั่งอ่ะแล้วมีเขียนว่าทองดีทองดีอ่ะ
อ่า ไม่ค่อยเล่นหรอกครับพวกนั้นอยู่หลักร้อยนะครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเหรียญปล้องอ้อยปู่เพิ่มอาจารย์เล่นหากันเท่าไหร่คะ
ครับสวัสดีครับ อืม ป้องอ้อยเนี่ยถ้าเป็นเหรียญเล็กเนี่ยก็ร้อยสองร้อยนะครับส่วนถ้าเป็นเหรียญใหญ่นะครับถ้าเป็นเหรียญใหญ่ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยพันหนึ่งถ้าสวยถ้าเป็นเหรียญนวะนะครับก็อยู่ประมาณ
ค่ะ อ่า
ห้าพัน
ค่ะ
เงินหมื่น
อ่ะ
บวกลบนะครับ
ค่ะขออีกอีกอีกสักคำถามหนึ่งอ่ะปิดตาแจกแม่ครัว
อืม
หลวงปู่ยิ้มอ่ะอาจารย์วัดหนองบัว
แสนอัพนะครับ
แสนอัพนะคะอ้าว
ครับ
นะคะหมดเวลาแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยขอบคุณทุกๆคำถามทุกการแชร์นะคะแล้วทุกการกดไลค์ด้วยนะคะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้อาจารย์รันและดิฉันออยต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม จ้ะ สวัสดีครับ